ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับ ทางร้านเราเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับ เอฟ ซี ก็สำหรับวันนี้นะครับยังมีโปรโมชั่นดีๆนะครับ แจกพระฟรี ห้า รายการนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังกันเหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่ท่านส่งชื่อและที่อยู่มาให้ทางร้านเราแล้วเราจะจัดส่งให้ท่านฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มรายการแรกกันนะครับ เอฟ ซี รายการที่หนึ่งนะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ อิสลิโกนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ รูปทรงกลมนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขียนว่าเหรียญขันน้ำมนต์วัดละหารไร่ ที่ระลึกงานวางศิลาฤกษ์นะครับ เหรียญสวยงามมากนะครับ มีต่อโค้ดด้านหลังนะครับ ต่อโค้ดสี่สี่นะครับ ผิวไฟแดงๆเดิมๆเลยนะครับ เอฟ ซี เหรียญนี้สวยนะครับ นานๆเจอนะครับ แบบนี้เนี่ยพระแท้ดูง่ายๆนะครับ ไม่ต้อง อ่าให้ปวดหัวเลยนะครับเนี่ย จบนะครับ เหรียญนี้จบเลยนะครับ เอฟ ซี ได้พระแท้นะครับ ดูง่ายๆ ผิวแดงๆโค้ดเต็มๆนะครับ อ่าเอาไป สี่ร้อย บาทนะครับ รายการที่หนึ่งครับ เอฟ ซี สี่ร้อย บาท ต่อมานะครับ รายการที่สองนะครับ จะเป็นพระยอดธงอยุธยานะครับนี่องค์นี้เก่าๆสวยๆอยู่ในเลี่ยมนะครับ เป็นพวกเอ่อเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะพี่นะ เนื้อตะกั่วเก่ามาพี่เนี่ยเอ้ยเป็นเนื้อสำริดนะครับ ไม่ใช่เนื้อตะกั่วนะพี่นะ ส่องลงมาเนี่ยเป็นเนื้อสำริดเก่าเลยนะครับสำหรับพระยอดธงอยุธยานะครับ องค์นี้นะครับเก่าสวยนะครับพี่เดิมๆนะครับได้มาแบบว่า แบบนี้เลยนะครับ ได้มาแบบนี้พร้อมเลี่ยมนะครับนี่เห็นไหมความเก่าของเขานะครับ องค์นี้ขอแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ครับ เอา สี่ร้อย บาทเหมือนกันนะครับสำหรับพระยอดธงอยุธยานะพี่นะ รายการที่สองนะครับ ถือว่าใคร เนี่ยใครชอบใจก็จัดได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ต่อมารายการที่สามนะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตารามนะพี่นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับ หลังยัน แบบนี้เลยนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นเหรียญปีไหนเหมือนกันนะพี่นะ ตัวตัดเหรียญนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมค่อยๆดูค่อยๆพิจารณานะครับ ด้านหน้ามีต่อโค้ดนะครับ อ่าด้านหน้าต่อโค้ดนะครับ นี่แล้วดูความคมชัดนะครับเห็นไหม อักขระรอยลายยันการปั๊มตัวหนังสือต่างๆนะครับแล้วด้านขวาเนี่ยต่อโค้ดเป็นรูปหนุมานด้วยนะครับ เอฟ ซี เหรียญนี้นะครับแบ่งปัน เอฟ ซี ครับสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทรายการที่สามนะครับรายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่นะครับจะเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เป็นนิยม บี นะพี่นะหล่อโบราณนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกสวยๆเลยครับ เอฟ ซี ผิวพรรณเนี่ยพี่ดูได้เลยนะครับเห็นไหมขึ้นเป็นรอยตามุ้งแบบยิบยิบยิบเลยนะครับนี่สวยเดิมๆนะครับ แล้วดูนะครับพี่ด้านหน้านะครับเห็นไหมมีมือรองนั่งนะครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยม บี ชัดเจนนะครับแล้วดูหน้าดูตารอยยิ้มลึกๆนะครับผิวเขียวๆเดิมๆแบบนี้เลยครับขอแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ครับสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สองและดูด้านใต้ฐานนะเป็นรอยตะไบหยาบๆแบบนี้เลยครับ เอฟ ซี ต่อมารายการที่ห้านะครับรายการที่ห้าเนี่ยจะเป็นเหรียญที่เคยลงไปแล้วนะครับเป็นเหรียญพระครูวิทูลนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับอ่าเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเหรียญนี้นานๆเจอนะครับด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ เอฟ ซี แบ่งปันแปดร้อยบาทนะครับ ใครกำลังตามหาอยู่นะเหรียญนี้ถือว่าสวยนะครับเหรียญนี้ถือว่าสวยยันคมชัดเดิมๆเลยครับ เอฟ ซี นี่เห็นไหมเอาแปดร้อยบาทนะครับเหรียญเนื้อเงินพระครูวิทูลนะครับ นี่สวยนะครับคมๆเดิมๆจมูกจมูกเนี่ยยังไม่ได้ผ่านการใช้อะไรเลยนะพี่นะ ขอแปดร้อยบาทนะครับเนื้อเงินเหรียญนี้นะพี่นะอ่าแปดร้อยนะครับรายการที่ห้านะครับ ต่อมานะครับรายการที่หกนะครับจะเป็นอ่าพระเนื้อดินนะครับหนุมานแบกแท่นนะครับหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับอันนี้เป็นพระเนี่ยคล้ายๆพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับแต่ อ่าเป็นของหลวงปู่ยิ้มนะครับวัดเจ้าเจ็ดแล้วเนื้อดินเก่าเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมเดิมๆเก่าๆแห้งๆครับเมื่อวานก่อนเนี่ยรู้สึกว่าจะได้งบน้ำอ้อยนะของหลวงปู่ยิ้มนะครับอันนี้ก็เป็นพระที่ผมเคยลงไปแล้วนะครับพิมพ์หนุมานแบกแท่นนะครับ อ่าปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะขอแบ่งปัน เอฟ ซี ครับสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี รายการที่หกนะครับ ต่อมานะครับรายการที่เจ็ดนะครับ จะเป็น พระผงของขวัญนะครับหลวงพ่อสด วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับแบบนี้ องค์นี้เนี่ยเก่าๆสวยๆนะครับเป็นรุ่นแรกนะพี่นะเป็นรุ่นแรกแล้วดูด้านข้างด้านหลังนะครับเห็นไหม มีเคลือบแล็กบางๆนะครับ เอฟ ซี นี่ดูนะครับเคลือบแล็กบางๆความเก่าเก่าๆเดิมๆนะครับแบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับสำหรับ พระปากน้ำนะครับ รุ่นแรกองค์นี้นะครับ ขอห้าร้อยบาทเนี่ยสวยเก่าเดิมๆเลยครับ สวยเก่าเดิมๆเลยครับ แบบนี้เลยครับ ห้าร้อยบาทนะครับ นี่ห้าร้อยบาทนะครับ สวยชัดเจนดีนะครับ เอฟ ซี รายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ด ต่อมานะครับ รายการที่แปดนะครับ จะเป็น เสือหลวงพ่อสมชายนะครับ วัดปริวาสนะครับ ตัวนี้เอา สี่ร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกศิษย์สายหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับ หรือว่าวัดคลองด่านเหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสายแบบว่าเป็นสายลงมาแล้วนะครับ ของหลวงพ่อสมชายนะครับ วัดปริวาสนะพี่นะนี่แล้วเป็นเสืออ่าหล่อด้วยเนื้อทองแดงนะครับ แบบนี้ก็สวยอีกหนึ่งแบบนะครับ วัดปริวาสนะพี่นะ เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดเนี่ยอยากได้อยากเช่าหานะครับ อันนี้ก็ดูง่ายๆนะครับ ดูง่ายๆ ล้อพิมพ์เสือหลวงพ่อปานมาเลยนะพี่นะ เอา สี่ร้อย บาทนะครับ สี่ร้อย บาท รายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้านะครับ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้เป็นเอ่อ กี่ชายพี่ สามชายนะครับ เป็นพิมพ์สามชาย หล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะทองผสมนะครับ พระหล่อสวยๆนะครับ นี่ เดิมๆเลยครับ เอฟ ซี องค์นี้ก็วันนะเหลืองอมเขียวนะครับ ผิวพรรณเก่าจัดชัดเจนนะครับ เห็นไหม รอยยิ้มลึกๆนะครับ เม็ดขี้ตาต่างๆ เนื้อหากระแสโลหะต่างๆเนี่ยเก่าเลยนะครับ นี่เห็นไหม ดูตามซอกนะเห็นไหม ดูซอกตัวหนังสือนะครับ เห็นไหม เดิมๆครับ แบบนี้นะครับ เดิมๆนะครับ อ่ะ ก็ขอแบ่งปัน เอฟ ซี ครับ สี่ร้อย บาทนะเวลาพิมพ์ขี้ตาองค์นี้เนี่ย สวยและเนื้อเก่ามากนะครับ เอาไป สี่ร้อย บาท รายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้า ต่อมารายการที่สิบนะครับ เป็นเหรียญพระปฏิมากรมงคลบพิตรนะครับ ศรีอยุธยานะพี่นะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ อ่า เหรียญเก่าโบราณนะครับ ด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะครับ เหรียญนี้เอา ห้าร้อย บาทนะครับ เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะ ขอ ห้าร้อย บาทนะครับ เหรียญพระมงคลบพิตรนะครับ เนื้อทองแดง เหรียญสวยมากครับ เหรียญนี้สวยมากครับ ไม่ผ่านการใช้ครับ เห็นไหม เดิมๆเลยพี่ ขอบกระบอกนะครับ ห่วงเชื่อมสวยๆนะครับ เอา ห้าร้อย บาทนะครับ เหรียญ นี้นะครับ ห้าร้อย บาท รายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับ จะเป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ พระเกศเนี่ย จดซุ้มเลยนะครับ เอฟ ซี แบ่งปันเช่าหากัน ห้าร้อย เอ้ย เอา สี่ร้อย บาทนะครับ องค์นี้เนื้อหาเก่าๆมวลสารจัดๆนะครับ เนื้อเนี่ยหนึกนุ่มนะครับสวยเดิมๆครับ เอฟ ซี องค์นี้สวยเดิมๆเลยเห็นไหมเม็ดดำเม็ดแดงนะครับเป็นชนวนมวลสารนะครับเห็นไหม เห็นไหมพี่ เดิมๆครับเดิมๆครับนี่เห็นไหม โอ้โห ขอแบ่งปัน เอฟ ซี เลยนะพี่นะสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับสวยมากนะครับเนื้อเก่าๆเลยพี่ เนื้อเก่าๆเลยนะครับรายการที่สิบเอ็ด ต่อมารายการที่สิบสองนะครับจะเป็นพระซุ้มกอนะครับองค์นี้เนี่ยเอ่อเป็นพิมพ์มีกระหนกข้างนะครับแร่ดอกมะขามแดงๆลอยๆนะครับด้านหลังมีคราบลาดำด้วยนะครับ ดูความสวยความเดิมนะครับ นี่แล้วดูด้านหน้านะครับเห็นไหม นี่ เห็นไหมเนี่ยพวกแร่ดอกมะขามนะแดงๆเลยพี่องค์นี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับพระซุ้มกอกำแพงนะครับขอสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามนะครับจะเป็น อ่าเหรียญหล่อนะครับข้างอุนะครับหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าอันนี้เป็นเหรียญหล่อเนื้อโลหะทองผสมนะครับ หล่อเก่าโบราณนะครับแล้วดูกระแสโลหะนะพี่นะ เห็นไหมมีรอยจานแผ่วๆแบบนี้นะครับ รอยจานแผ่วๆแบบนี้เลยนี่เห็นไหม เดิมๆนะครับ เอฟ ซี เดิมๆเลย อ่าแล้วดูนะครับโอ้ยขอโทษนะพี่นะขอโทษนะครับเห็นไหม นี่นะครับกระแสโลหะเก่าๆครับนี่ บึกๆเลยนะพี่นะสำหรับเหรียญหล่อพิมพ์ข้างอุหลวงปู่สุขปากคลองนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับชิ้นนี้เก่าๆเดิมๆเลยครับ ต่อมารายการที่สิบสี่นะครับเป็นรูปหล่อปั๊มนะครับพิมพ์โกลาคังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับแล้วลมดำนะพี่นะด้านใต้ฐานต่อโค้ดชัดเจนนะครับเป็นโค้ดระฆังเต็มใบแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ เอฟ ซี ครับองค์นี้นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทนะพี่นะนี่ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคสวยเดิมๆสวยเดิมๆนี่เห็นไหม อ่า นี่นะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะสำหรับรูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท รายการที่สิบสี่นะครับต่อมารายการที่สิบห้านะครับจะเป็นพระขุนแผนนะครับพิมพ์เถาวัลย์เลื้อยนะครับ เอฟ ซี องค์นี้พระสภาพใช้หน่อยแต่เนื้อหาเนี่ยเก่าแล้วก็ดูชนวนมวลสารต่างๆนะครับเห็นไหม โหนะครับส่องเนี่ยโอ้โหแบบขนลุกเลยพี่เห็นไหมเม็ดกรวดเม็ดแร่ต่างๆนะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับขอแบ่งปันสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับขุนแผนองค์นี้นะบ้านกลางนะครับบ้านกลางเนื้อจัดมากนะครับเนื้อจัดมาก นี่นะครับเห็นไหม มวลสารเม็ดกรวดเม็ดแร่ต่างๆนะพี่นะ ปึ๊กเลยพี่เนี่ยเอาไปสี่ร้อยนะครับสี่ร้อย ต่อมารายการที่ สิบหกนะครับเป็นพระปิดตาสามเกลนะครับหลวงพ่อทาวัดพระเนงแตกนะครับแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทเนื้อเมฆพัดนะครับเก่าๆเดิมๆครับ เก่าๆเดิมๆนานๆเจอนะครับ นี่ ดูความเก่าดูตัวยันต่างๆนะพี่นะ สวยมากนะครับสำหรับพระปิดตาพิมพ์สามเกลหลวงพ่อทานะครับองค์นี้ แบ่งปันเช่าหากันสี่ร้อยนะครับเอาไปสี่ร้อยนะครับ สวยเดิมๆแบบนี้นะพี่นะ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดนะครับจะเป็น นี่พระพิฆเนศนะครับเนื้อผงเก่านะพี่นะองค์นี้เป็นพระพิฆเนศไม่ทราบสำนักนะครับด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะพี่นะไม่รู้ว่าหลวงพ่อท่านใดออกนะครับเอาไปสองร้อยบาทนะกัน เอาสองร้อยบาทนะครับรวมจัดส่งเลยนะพี่นะรวมจัดส่งเลยแล้วมีปิดทองด้านหน้ามานะครับ ไม่ทราบสำนักนะแต่เป็นพระแท้นะครับ เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวเลยนะครับองค์นี้ ได้แท้แน่นอนนะครับสำหรับพระพิฆเนศเนื้อผงนะครับนี่สองร้อยบาทนะครับไม่ทราบสำนักรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อมารายการที่สิบแปดเนี่ยจะเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงพ่อรุ่งเขาเหล็กนะครับนี่ ดูนะครับเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับสภาพสวยเหมือนกันนะครับองค์นี้นี่ดูตัวตัดด้านข้างนะครับเห็นไหม พระเนี่ยดูง่ายๆนะครับ นี่นะสวยมากนะครับด้านใต้ฐานเจาะรูอุดกริ่งไว้แบบนี้เลยนะครับเขย่ากริ่งดังฟังชัดนะครับสำหรับรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อรุ่งเขาเหล็กนะครับเอา สี่ร้อยนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับรายการที่สิบเก้านะครับจะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับอ่า เป็นพิมพ์เสียนแหลมนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยันอุนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญหล่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่านะพี่นะดูกระแสโลหะการหล่อนะพี่เห็นไหม เก่ามากนะครับเก่ามากนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ สวยนะครับพี่เก่าแล้วต้องสวยด้วยนะไม่ใช่เก่าแล้วไม่สวยนะอันนี้ถือว่าอยู่ในสภาพดีสภาพสวยนะครับแบ่งปันเช่าหากันสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท ราคาไม่แพงครับ เอฟ ซี สี่ร้อยรายการที่สิบเก้า ต่อมายี่สิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยนะครับ วัดธรรมศาลาปีศูนย์เจ็ดนะครับเนื้อทองแดงนะครับ สวยยันคมชัดนะครับ เหรียญนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะครับนานๆจะเจอเหมือนกัน ปีศูนย์เจ็ดนะครับ วัดธรรมศาลา ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อน้อยนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เดิมๆแบบนี้นะเหรียญนี้ขอแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท แดงๆเลยพี่ ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นรูปเหมือน เอ่อพระกิ่งนะครับหลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานาวานะพี่นะแบบนี้เนี่ยผมลงให้เช่าหากันไปแบบว่าหลายรอบแล้วแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าทำไมแบบพระแบบนี้พี่ๆ เอฟ ซี ไม่เช่านะครับนี่ด้านใต้ไอ้ด้านหลังเนี่ยตรงรัศมีเนี่ยมียันอุนะครับแล้วดูกระแสโลหะการหล่อดิพี่เห็นไหมพระเขาหล่อโบราณแบบนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยพี่ เก่าๆสวยๆเลยครับ ขอแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะองค์นี้เอาห้าร้อยบาทแล้วกันรูปหล่อหลวงพ่อกึ่นเนี่ยวัดดอนยานาวาปีสองพันห้าร้อยกิ่งดังฟังชัดนะครับ กิ่งดังนะครับ เอฟ ซี ครับไม่ต้องกลัวนะเวลาเอาห้าร้อยบาทแล้วกันรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะแบบว่าพระสวยนะต่อมารายการที่ยี่สิบสองนะครับจะเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบสำนักนะครับ องค์นี้แบ่งปันเช่าหากันนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทเนี่ยดูความเก่าเป็นเนื้อผงคุกลักนะไม่ทราบสำนักเลยนะครับองค์นี้ขอสี่ร้อยนะครับสี่ร้อย เก่ามากนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสอง ต่อมานะครับ เอฟ ซี รายการที่ยี่สิบสามเนี่ยจะเป็นชุดตะกรุดเก่าแบบเนี้ย เนี่ย คนละชุดกันนะพี่นะอันนี้เขาจะมาเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับชุดนี้เนี่ยผมเอาห้าร้อยบาทนะครับ เอาห้าร้อยบาทไม่ทราบหลวงพ่อนะจะเป็นหลวงพ่อเดิมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมได้มาแบบเนี้ย ดูดิพี่แล้วเอาห้าร้อยบาทก็ไม่ได้แพงนะครับมีรอยจานนะครับ เก่านะครับพี่ เอฟ ซี เห็นไหมเก่าๆแบบนี้เลยพี่ นี่มีรอยจานนะครับเดิมๆนะครับสำหรับตะกรุดชุดนะครับไม่ทราบสำนักนะครับ เอฟ ซี ห้าร้อยบาทนะพี่นะเนี่ยมีห้าดอกนะพี่เอาห้าร้อยนะครับ สำหรับรายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะห้าร้อยบาทนะพี่นะชุดนี้ห้าร้อยบาท ถูกเกิน วางไหนวางนี้แล้วกัน ต่อมานะครับรายการที่ ยี่สิบสี่นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับหลวงพ่อค้ามนะพี่นะ อ่า เขาเรียกว่าหลังอะไรนะพี่นะเนี่ยผมนึกไม่ออกนะเป็นสมเด็จหลวงพ่อค้าม วัด พระแสงหรืออะไรสักอย่างนะพี่นะ นึกไม่ออกนะพี่นะเป็นเนื้อผงคุกลักแล้วเนื้อสวยมากนะครับ องค์นี้ก็แบ่งปันเช่าหาเนี่ยสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับมาก่อนปิดก่อนได้เลยครับ เอฟ ซี มาก่อนปิดก่อนได้เลยนะครับไม่ต้องรอคลิปจบนะพี่นะเนี่ยเนื้อหาเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับสำหรับสมเด็จหลวงพ่อค้ามนะครับสี่ร้อยบาท รายการที่ ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ ต่อมารายการที่ยี่สิบห้านะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ นี่เป็นล็อกเก็ตนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลัง เอ่อเหมือนพระหน้าปกนะพี่นะอันนี้ไม่ทราบว่าออกปีไหนเหมือนกันนะครับผมได้มาแบบนี้นะครับขอแบ่งปันเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับเดิมๆสวยๆนะครับเห็นไหมนานๆจะได้นะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับรายการที่ยี่สิบห้า ต่อมารายการที่ยี่สิบหกนะครับจะเป็น พระกิ่งเอ้ยพระชัยนะครับล้มลุกท่านเจ้ามานะครับองค์นี้เป็นหล่อโบราณนะพี่นะเนื้อโลหะทองผสมนะครับพระสวยด้วยนะครับ เห็นไหมครับ พระสวยนะครับนานๆเนี่ยจะได้เหมือนกันนะครับ แล้วดูกระแสโลหะการหล่อนะพี่นะรอยปิ้นรอยฉลากนะครับ เดิมๆนะครับองค์นี้ ขอ ห้าร้อยบาทนะครับสำหรับพระชัยท่านเจ้ามานะครับ องค์นี้สวยๆนะพี่นะเป็นพิมพ์ล้มลุกนะครับเป็นพิมพ์ล้มลุกนี่เจาะรูอุดกริ่งกริ่งดังกังวานนะครับรายการนี้ ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหก ต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับจะเป็นเหรียญนะครับพี่อันนี้เป็น พระครูประหลัด สองห้าศูนย์สามนะพี่นะ วัดอัมพวันอะไรเนี่ยพี่ วัดอัมพวาเหรอนารามเนี่ยพี่ อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะไม่เป็นเลยครับ เอฟ ซี เหรียญนี้ โอ้โหต้องบอกตามตรงเลยนะครับ ไม่เป็นเลยพี่ไม่ถนัดเลยนะพระครูประหลัด สดนะครับเนี่ยสองห้าศูนย์สามเหรียญจังหวัดสุโขทัยนะพี่นะใครรู้จัก จัดได้เลยนะครับเอาห้าร้อยบาทนะกันขายความสวยนะครับขายความสวย รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ต่อมารายการที่ ยี่สิบแปด ครับ เอฟ ซี ยี่สิบแปด เนี่ยเป็นนางกวักงาแกะเก่านะครับ อันนี้น่าจะหลวงพ่อกันนะครับ วัดเขาแก้ว แบ่งปันเช่าหาได้ สี่ร้อย บาทนะครับ สำหรับงาแกะชิ้นนี้นะครับ รับประกันนะครับ อ่า เป็นงาแท้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลหรือว่าวิตกเลยนะครับ สำหรับนางกวักหลวงพ่อกันนะครับ นี่สวยๆผิวฉ่ำๆนะครับ นี่เห็นไหม สี่ร้อย บาทนะครับ สี่ร้อย บาท รายการที่ ยี่สิบแปด ต่อมานะครับ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ง่วงนอนนะพี่นะต้องขออภัยนะผมอัดเวลากลางคืนนะครับ อ่า นี่อัดก่อนที่จะลงพระหนึ่งวันนะเป็นเวลากลางคืน ก็อาจจะพูดช้าๆเบอร์เบอร์อะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะพี่นะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อพิมพ์ประภามณฑลนะครับ หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า เป็นหล่อโบราณเนื้อโลหะทองผสมนะครับ แล้วผิวพรรณเนี่ยติดขี้เบ้าแบบว่าทำให้องค์พระเนี่ยออกดำๆเป็นขี้เบ้าขี้ตะกันนะครับ แต่ด้านข้างเนี่ยเขาตัดนะเขาแทงตะไบมานะพี่นะ ดูง่ายๆอีกหนึ่งองค์นะเอา สี่ร้อย บาทนะครับ รายการที่ ยี่สิบแปด เอ้ย ยี่สิบเก้า นะครับ เฮ้ย ง่วง ต่อมารายการที่ สามสิบ นะครับ ดอกนี้เป็น ตะกรุดนะครับ น่าจะสายหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ พันเนี่ยไปดูไม่มีอั่วนะครับ เป็นน่าจะเป็นหลวงพ่อทบนะครับ องค์นี้นี่ถักเชือกไนล่อนก็อาจจะเป็นยุคท้ายๆนะครับ แต่เรื่องสายเหนียวสายคงกระพันเนี่ยผมบอกได้เลยนะ หลวงพ่อทบเนี่ยไม่เป็นสองรองใครในปัตตภีนี้นะครับ เห็นไหมพี่ นี่นะครับสำหรับตะกรุดนะครับ ความยาวประมาณ สี่ นิ้วนะพี่นะ สี่ นิ้วได้ ห้า นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอา ห้าร้อย บาทนะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดน รายการที่ สามสิบ นะครับ ต่อมารายการที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายนะครับ วัดบ้านแจ้ง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะ เป็นเหรียญรุ่นไหนนะครับ เนี่ยปีหนึ่งกว่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เขามีหลายรุ่นอยู่นะ ผมไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ได้มาเดิมๆแบบนี้เนี่ยพี่ก็จัดเสิร์ฟให้พี่ๆเลยนะครับ ไม่ต้องว่าเราเนี่ยจะเอาพระไปเช็คก่อนแล้วจะมาขายนะครับ ผมไม่มีนะพี่นะ มาแบบไหนจัดให้แบบนั้นนะครับ เอา สี่ร้อย บาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อหน่ายเนี่ยไม่ทราบปีนะ รายการที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ต่อมารายการที่ สามสิบสอง นะ สามสิบสองเนี่ยเป็นพระปิดตาพิมพ์ตภาพนะครับสายวัดสะพานสูงนะจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่กลิ่มหรือหลวงพ่อทองสุขเนี่ยผมไม่ทราบนะครับออกเนื้อขาวนะครับองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับอ่าเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับสี่ร้อยบาทเนื้อหาเก่าๆสวยๆเลยนะครับนี่ ดูไขเขยนะครับเห็นไหมพิมพ์เปิมคมชัดนะครับนี่เห็นไหมเดิมๆครับ เอฟ ซี เดิมๆนะครับเอาสี่ร้อยนะครับปิดตาเนื้อขาวองค์นี้สายวัดสะพานสูงนะครับ รายการที่สามสิบสองนะต่อมาสามสิบสาม อ่าสามสิบสามเนี่ยเป็นปิดตาเก่าไม่ทราบที่เนื้อผงคุกลักนะครับ องค์นี้ใครรู้ที่รู้ทางเนี่ยจัดได้เลยนะครับส่วนตัวผมไม่รู้นะแต่เป็นเนื้อผงคุกลักเก่าๆแบบนี้เนี่ย เอฟ ซี เอาสี่ร้อยบาทนะครับแต่เจ้าของเก่าเนี่ยบอกผมเป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเออผมก็เลยเอามานะแต่จริงแท้ประการใดเนี่ยผมไม่ทราบเลยพี่องค์นี้ก็ยังไม่ได้ search หาข้อมูลนะแต่เป็นพระที่เก่าแน่นอนนะครับ เอฟ ซี ใครชอบสายพระปิดตานะองค์นี้เนี่ยจัดได้เลยเป็นเนื้อผงคุกรักนะเอาสี่ร้อยบาทเดี๋ยวจัดส่งให้ฟรีนะครับ อ่ารายการที่สามสิบสามต่อมาสามสิบสี่จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลังเตารีดปีศูนย์ห้านะครับแบบนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับ อ่าเอาห้าร้อยบาทเป็นหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับขี้เบ้าติดตามซอกแน่นๆแบบนี้นะครับพี่ ขี้เบ้ายังมีให้เห็นนะครับ พระสวยเดิมๆนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหม โอ้ สังกตรงสังกติคมๆนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวดนะครับปีศูนย์ห้าองค์นี้นะครับสวยมากนะครับสวยมากพิมพ์เพิ่มชัดเจนดีนะรายการที่สามสิบสี่ขอห้าร้อยนะครับ เอฟ ซี ต่อมารายการที่สามสิบห้านะครับเป็น พระสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยพี่นี่เนื้อหาเก่าหนึกนุ่มนะครับด้านหลังเป็นหลังกระดานนะครับแล้วดูเม็ดดำเม็ดแดงพี่ นี่เห็นไหมเม็ดดินซุ้มกอนะครับ นี่ผงพุทธคุณต่างๆเลยนะเนี่ยเห็นไหม เก่าหนึกนุ่มนะครับนี่ เอาสี่ร้อยบาทแล้วกัน เออเอาสี่ร้อยบาทแล้วกัน เอฟ ซี ครับเผื่อ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะผมแบ่งปันให้เลยนะครับสี่ร้อยบาทนะเนี่ยพี่ดูนะครับรายการที่สามสิบห้านะครับเนื้อหาเก่าๆหนึกๆแบบนี้เลยพี่ สมเด็จนะครับ ต่อมานะครับเป็นชุดรายการแจกฟรีละอ่าอ่าแจกฟรีนะครับอันนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะพระพุทธ อังคีรสนะครับวัดลาดบพิตรนะน่าจะเป็นปีศูนย์หกนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเนี่ยผมแจกฟรีเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดชอบนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังกันอ่าแบบว่า อ่าไม่รู้จะเช่าองค์ไหนก็เนี่ยผมมีให้ให้แจกอะเพียงแค่แจ้งที่อยู่มาเนี่ยพี่ผมให้เลยหนึ่งองค์นะครับ ต่อมารายการที่สองนะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับวัดอุดมคงคาคีรีเขตปีหนึ่งเก้านะครับรุ่นพิเศษ เนี่ยเหรียญนี้ก็ผมก็แจกฟรีนะพี่นะแจกฟรีนี่เห็นไหมสองห้าหนึ่งเก้านะครับเห็นไหม เดิมๆเลยครับ เอฟ ซี นี่เนื้อทองแดงสวยๆนะครับ นี่นะพี่นะเนี่ยพระแท้ดูง่ายนะพระแท้ดูง่ายแต่เล่นหากันเท่าไหร่เนี่ยผมไม่ทราบแต่น่าจะหลักร้อยนะน่าจะไม่แพงนะครับนี่แจกฟรีนะครับรายการที่สอง ต่อมารายการที่สามนะครับจะเป็น พิมพ์สะดุ้งกลับนะครับสายวัดกลางบางแก้วแต่น่าจะเป็นพวกหลวงปู่เจือแล้วอ่าน่าจะเป็นหลวงปู่เจือหลวงปู่เพิ่มแล้วพี่นะองค์นี้มีการลงแล็กเก่าๆมาด้วยนะครับก็แจกฟรีนะครับไม่ต้องคิดมากไม่ต้องซีเรียสนะครับเพียงท่าน บอกกับทางร้านเรานะครับว่าผมอยากได้พระองค์นี้องค์นี้องค์นี้อ่าช่วยจัดส่งให้ผมดีถ้ายังไม่มีใครรับเนี่ย ได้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 แน่นอนพี่เป็นของพี่แน่นอนนะครับต่อมา รายการที่สี่เป็นพระกิ่งไพลีพินาศนะครับองค์นี้ไม่ทราบสำนักนะครับเป็นเปียกทองแล้วกริ่งดังแบบนี้นะพี่กริ่งดังกังวานนะครับขออนุญาตแจกฟรีนะครับขออนุญาตแจกฟรีอนุญาตหรือเปล่าไม่ทราบนะแต่ใครอยากได้ติดต่อเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านท่านนะครับหรือว่าจะเช่าพระก็ได้นะครับแล้วขอองค์ไหนองค์หนึ่งเนี่ยผมไม่ซีเรียสให้ได้หมดนะครับสำหรับรายการที่สี่ต่อมารายการสุดท้ายนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้ผมไม่ทราบสำนักเลยนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะปีสองสี่หรือเปล่าพิมพ์ใหญ่สองสี่หรือเปล่านะผมแจกฟรีเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหม ดูชนวนมวลสารเนื้อหานะแต่ผมไม่มั่นใจนะว่าว่าเป็นปีสองสี่หรือปีไหนนะครับขอแบ่งปันเลยพี่นี่สำหรับผู้ที่อยากได้นะครับผมจัดให้นะครับเดี๋ยวส่งให้ฟรีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ